สวัสดีครับพี่น้องอสมพี่น้องอสสทั่วฟ้าเมืองไทยนะวันนี้ข่าวสารเกี่ยวกับการผลักดัน ร่างพระราชบัญญัติอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านพศ มีความคืบหน้าอีกขั้นตอนหนึ่งคือท่านสมศักดิ์ ท่านเองเนี่ยถ้าท่าน จำได้ผมเคยบอกว่าเขามีการแต่งตั้ง คณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพรบอสมซึ่งท่านสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ย ท่านเป็นประธานคณะกรรมาธิการ เพราะฉะนั้นท่านเองนะครับ เนื่องจาก อดีตท่านก็เคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข และก็สวมหมวกอีกใบในฐานะประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญ พิจารณาร่างพรบสมพศ ท่านออกมาเปิดเผยว่าการได้เป็นประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญครั้งนี้เนี่ยนะครับ ที่ผ่านมา คณะชุดนี้ประชุมกันหกครั้งแล้ว และมีความก้าวหน้ามากทุกฝ่ายมีความตั้งใจ ที่จะร่วมกันผลักดันกฎหมายที่มีความสำคัญออกมาใช้โดยเร็ว เนื้อหาของพรบตัวเนี้ยจะเกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องอสมและพี่น้องประชาชน โดยการประชุมครั้งล่าสุดก็มีการพิจารณาศึกษาและมีการแก้ไข โดยยึดหลักการของการแก้ไขฉบับก่อนหน้านี้เนี่ยที่มาจากกฤษฎีกาเป็นหลัก และมีการพิจารณาทบทวนขณะเดียวกันที่ประชุมก็มีข้อสังเกตหลายประการ เรื่องที่ หลายคนก็เป็นห่วงเกี่ยวเรื่องของคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามนะครับที่อาจจะ มีการกำหนดสเปคการเป็นอสมไว้สูง เข้มข้นเกือบจะเท่าคุณสมบัติการลงสมัครสส <laughs> ขนาดนี้เลยนะ ซึ่งเสียงส่วนใหญ่ก็เห็นควรว่าน่าจะมีการยืดหยุ่น และก็เกรงว่า หากจะเป็นอสมเนี่ยมีการเข้มงวดขนาดนี้ในการคัดกรอง การสรรหาคนที่มาทำงานในอนาคตก็จะมีความยากลำบาก อีกทั้งก็มีความเชื่อว่าคนในชุมชน สามารถจะร่วมกันพิจารณาเลือกบุคคลที่เหมาะสม มาทำหน้าที่อสมได้ นายสมศักดิ์ยังกล่าวต่อว่า ตนให้เน้นย้ำเรื่องของหมวดที่สี่ก็คือสิทธิประโยชน์และการสนับสนุน กิจการอสมซึ่งเรื่องนี้จะสร้างขวัญกำลังใจ ในการทำหน้าที่อสมโดยเฉพาะเรื่องการรณรงค์นับขาบนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย พอท่านพ้นจากการเป็น รัฐมนตรีเนี่ย การนับขาบอาจจะนะเบาบางลงเพราะว่าเขาก่อนเนี่ย เห็นมีการสัมภาษณ์รัฐมนตรีคนใหม่เนี่ยท่านก็ ยังมีการแซวว่าท่านไม่ได้ใช้ทัพพีในการนับขาบนะท่านใช้แต่ช้อนกาแฟนะ ซึ่งท่านสมศักดิ์บอกว่านับข่าวที่ผ่านมาเนี่ยอสมนับไปแล้วกว่า สี่สิบห้า ล้านคน ถือเป็นผลงาน ซึ่งทำให้คนหันมาใส่ใจสุขภาพการบริโภคแป้งน้ำตาลในปริมาณที่เหมาะสมกับร่างกาย ซึ่ง ในอนาคตระยะยาวเนี่ยก็ส่งผลต่อสุขภาพทำให้ร่างกายแข็งแรง และก็สามารถจะลดโรคลงได้ ประหยัดค่าใช้จ่ายของภาครัฐได้อย่างมหาศาล อย่างไรก็ตามก่อนจะมีการปิดประชุมที่ประชุมก็มีมติเสียงข้างมาก มีการเห็นชอบร่างพรบสมห้าหมวดหกสิบมาตรา ห้าหมวดหกสิบมาตราจริงๆก็ไม่ไม่ได้ หนาอะไรนะ เนื้อหาเนี่ยจริงๆถ้า ถ้าเราเห็นตัวร่างนี้เนี่ยก็จะวิเคราะห์วิจารณ์ได้ แต่ท่านแง้มขนาดนี้แสดงสเปคการเป็นอสมต้องต้องเข้มงวดจริงๆนะครับ พร้อมกันนี้ก็มีการนัดหารือว่าจะมีการหารือนัดสุดท้ายในวันที่ เก้า ตุลาคม เพื่อจะทบทวนผลการพิจารณาศึกษาตรวจสอบเอกสารข้อมูลให้ถูกต้อง และจะมีการเสนอให้มีการบรรจุในระเบียบวาระ ของการประชุมสภาต่อไปนะ ก็เป็นความคืบหน้า ของกรณีคุณสมศักดิ์เทพสุทินนะครับ ท่านเป็นประธานคณะกรรมาธิการพิจารณาร่างพรบอสมฉบับนี้นะครับ แล้วก็ ท่านจะนัดวันที่ เก้า นะ เพื่อจะสรุปแล้วก็ส่ง ให้ท่านประธานรัฐสภา เพื่อจะส่งให้ สภาผู้แทนราษฎรหรือสส มีการพิจารณาในวาระสามต่อไป ซึ่งอสมก็ติดตามความคืบหน้าได้ แหมแต่ว่าพอแง้มมาขนาดนี้เนี่ยเข้าใจว่าร่างที่กำลังพิจารณาเนี่ยน่าจะกำหนดสเปคขั้นเทพนะ อีกหน่อยเนี่ยหาอสมมาเป็นยากนะ เพราะฉะนั้นใครเป็นปัจจุบันก็คงไม่กระทบอะไรนะครับ แต่ว่าเรื่องอนาคตเนี่ยท่านจะต้องจับตาข้อมูลข่าวสารนี้เผื่อท่านจะได้วางแผนว่าการเป็นอสมในอนาคตท่านจะแนะนำคนเหล่านี้อย่างไรนะ เสพข่าวสารนี้นะครับมีประโยชน์แล้วก็แชร์ต่อกันได้ ขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ